โอเค อันคันนี้ ช่างยังไม่ได้เป๊ก
Malteser.
Eto.
Kola.
ลำไยเหรอ
Sad već ne.
วอดู มาอึตรงนี้อีกทุกคนตามปริมาณของเขาเนาะ คิดไม่ฝันเลยนะว่าในชีวิตนี้จะได้มาปลูกต้นผลไม้เมืองหนาวเองกับมือเลยนะคะปลูกปีเดียวกันหมดเลยนะคะบางต้นก็รอด เนี่ยค่ะมันติดลูกแล้วค่ะทุกคนแต่ว่า ค่ะดูมือ เนี่ยเห็นไหม พอแมลงมันมารวมกันอย่างเงี้ยทุกคนค่ะ ใบมันก็หงิก งอนะคะ ให้ดูตรงนี้ เนี่ย ก็เลยจะต้อง ฉีดค่ะทุกคนให้ดูตรงนี้เนี่ย นี่ค่ะถ้าเห็นไหม เนี่ยเรามาฉีดช้ามันก็จะแมงมันก็จะมากัดกินอย่างนี้ค่ะทุกคน เนี่ย ก็เลยต้องรับบทนางร้ายนะคะวันนี้ เราต้องรับบทแม่เลี้ยงใจร้ายนะคะเป็น คนใจร้ายวันหนึ่ง ทุกคนจะต้องมาเนี่ย เห็นไหมคะทุกคนคะเนี่ยคือแมงเขามาเจาะกินแล้วนะ แล้วอุ้มฉีดช้าเนี่ยต้องรีบมาฉีดอีกอุ้มฉีดไปแล้วค่ะรอบหนึ่ง โดนฝน ต้องมาฉีดอีกไม่งั้นต้นไม้เราตายนะคะ เนี่ย
Und wenn es einbinder ist, es hüpft gar nicht mehr raus. Und ich verlange es auch nicht mehr, wenn die Nummer ist. Oh, Honey. Was hast du hier vergessen?
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าๆจาก Serbia ค่ะทุกคนวันนี้นะคะอุ้มได้ไข่ไก่สดจากฟาร์มนะคะลุงกับป้านะคะคุณป้าเอามาให้อุ้มนะวันนี้ไข่ออกตั้ง15ฟองคุณป้าก็เลยล็อตนี้นะคะนางให้อุ้มหมดเลยค่ะเพราะว่าอุ้มชอบเอา หญ้านะคะ แล้วก็เศษผักเศษอาหารนะไปให้ไก่นั่นเองนะคะ มีพี่ๆถามอุ้มว่าทำไมอุ้มไม่เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไว้กินไก่ไข่เองก็คือไม่ต้องเลี้ยงค่ะ เรารอกินของคนอื่นค่ะทุกคนก็คือบางทีอุ้มก็ให้ตังค์ลุงกับป้านะคะ แต่ส่วนมากแกก็ไม่เอา แล้วบางทียานอสไปตลาดแกก็เอาไข่มานะคะ แต่บางทีก็คือลุงกับป้าก็คือหยิบยื่นแบ่งปันกันทุกคนค่ะ อุ้มก็เลยจะทำขนมเค้กนะคะ วันนี้แล้วก็ตอนเย็นๆ ค่อยเอาไปให้ลุงกับป้านะคะ ตอบแทนที่เขาเอาไข่ไก่มาให้เราค่ะ ขนมมาโมคูเคนนะคะ ก็คือขนม
3 Jahre alt.
หินอ่อนนะคะ มีพี่ FC บอกมานะคะ ว่าเรียกว่าขนมหินอ่อนเนาะ เป็นขนมที่สวนะคะ ปลาบปลื้มนะคะ และลุงกับป้าก็ชอบรับประทานมากๆเลย แล้วคืออุ้มก็เลยชอบนะคะ เวลาทำแล้วมีคนชม แล้วมีคนแบบว่ากินหมดเกลี้ยงไม่ต้องทิ้งก็คือชอบนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำขนมเสร็จนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะเอาไปให้ลุงกับป้าเนี่ย หลังจากที่ทำขนมตรงนี้เสร็จก่อนนะ อุ้มจะต้องวิ่งไปฉีดยาค่ะทุกคนฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ วันนี้อุ้มขอรับบทเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายสักหนึ่งวันนะคะ อย่างต้นคลิปอุ้มให้ทุกคนได้รับชมไปแล้วคือ ช่วงนี้อากาศมันดีนะคะ มันอุ่น ทีนี้แมลงมันก็จะพากันนะคะ รีบออกมานะคะ เจาะรูตามต้นไม้เพื่อที่จะวางไข่นั่นเองอะทุกคนอุ้มก็เลยนะคะ กลัวว่าต้นไม้อุ้มจะตายดังนั้น อุ้มก็เลยต้องฉีดยานะ ซึ่งจริงๆนะอุ้มไม่ชอบอะไรทางนี้เลยทุกคนแต่มันเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะว่าแมลงมาเยอะ ซึ่งถ้าจะให้แมลงเจาะต้นไม้ผลไม้เรากินหมดแล้วเราต้องมาปลูกใหม่มันก็ไม่โอเคค่ะทุกคน อุ้มหวังว่าทุกคนจะเข้าใจจุดตรงนี้นะคะ เหตุผลของอุ้มในการฉีดยาแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงใจร้ายในวันนี้นะคะ
Immer noch irgendwas näher. Malteser. Malteser hat's viele.
ขนมหินอ่อนหรือมาโมคูเคนนะทำง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ใครไม่มีเนยนะคะ ก็ทำได้เพราะว่าอุ้มใช้น้ำมันพืชแทนนั่นเองนะคะ แล้วขนมอันเนี้ยอุ้มเคยทำนะคะ อัดคลิปมาหลายคลิปต่อหลายคลิปแล้วนะคะ ซึ่งสูตรมันง่ายๆนะคะ แป้งอเนกประสงค์ 250 กรัม ไข่ไก่ 3 ฟองนะคะ มี วานิลาซุก้านะคะ มีน้ำตาลวานิลา แล้วก็มีผงฟู 1 ซอง มีนมนิดหน่อยประมาณครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็มีเกลือนิดนึงค่ะทุกคนประมาณแค่นี้เองค่ะ ซึ่งอ้อแล้วมีอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือผง cacao นะคะ ผงช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ ซึ่งมีแค่นี้จริงๆค่ะง่ายมากแล้วก็ทำออกมา ทุกคนก็คือบอกว่าเออทำอร่อยมากเลยประมาณนี้นะคะ คือเราก็เลยอย่างที่บอกเลย เราก็เลยอยากทำอยากทำนะคะ เราก็ไม่มีอะไรจะทำด้วยแหละช่วงนี้นะคะ บางวันก็อยากกินขนมของหวานอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเราก็เออจะทำดีไหมเราก็อยากจะลดความอ้วนค่ะ ทุกคนกลับมาจากเมืองไทยสาวบอกว่า เธออ้วนมาก น้ำหนักเธอขึ้นเยอะมากเลยอุ้มก็บอกว่าขึ้นไปประมาณ 3 กิโลกว่านะคะ ช่วงนี้อุ้มก็เลยต้องแบบว่า พยายามนะคะ ที่จะไม่กินข้าวเย็นแต่มันก็มีตะบะแตกอะทุกคนค่ะ แต่ถ้าหากว่าในโปรแกรมของชีวิตอุ้มไม่มีการทำขนม ไม่มีการทำเค้กไม่มีทำอาหารนะคะ ไม่มีการทำแบบของแซ่บๆนะคะ ของอร่อยให้สามีชิมให้เพื่อนบ้านชิมบ้าง มันก็ไม่ใช่ชีวิตอุ้มอีกแหละทุกคนไม่รู้จะทำอะไรนอกจากทำสวนเลี้ยงลูกๆนะคะ คือไปเดินช้อปปิ้งในเมืองอุ้มก็ไม่ชอบคืออุ้มบอก ได้เลยเต็มปากเต็มคำว่าตอนนี้ไอ้คำว่าไปช้อปปิ้งชีวิตหรูหราช็อปนู่นช็อปนี่ของอุ้มมันหมดไปแล้วค่ะทุกคนซึ่งเมื่อก่อนนะมันยังมีอยู่นะสมัยอยู่เยอรมันนะคะ แต่พอมาอยู่ Serbia แล้วคือเฮ้ยเสื้อผ้าใส่ยังไงก็ได้ตัวละแบบ5ยูโร10ยูโรซึ่งเมื่อก่อนเวลาเราจะซื้อเสื้อผ้าน่ะ เราจะต้องขอดูนิดนึง ราคานิดนึง ยี่ห้อนิดนึงนะ เพราะว่าอีกใจหนึ่งก็คือเราแคร์ความรู้สึกของคนอื่นไงทุกคนเวลาเราไม่ว่าจะเดินไปทำงาน ไม่ว่าเราจะไปซื้อของนะคะ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนต่างๆ ก็ตามแล้วแต่นะ เราจะกลัวแต่ว่าคนอื่นนะเขาจะมองเราว่าเราเป็นต่างชาติที่แบบไม่มีเกรดไม่มีคลาสเป็นพวกคนอพยพหรือเปล่า เป็นคนที่มาเกาะผู้ชายประเทศเขากินไหมคือเราจะคิดต่างๆ นานา ซึ่งจริงๆอ่ะเราไม่ใช่นะเฮ้ยเราพยายามคิดว่าเราไม่ใช่นะคะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราไปมายังไงใช่ไหมคะ แต่เราก็คือพยายามแสดงออกทางด้านการแต่งตัว ให้เขาเห็นนะคะ ว่าเรามาอย่างนี้นะ ให้เขายอมรับเราได้นั่นเองค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเรามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอะแต่ทุกคนค่ะก็อย่างที่บอกเนาะคนเรามันก็ต้องยังมีความรู้สึกแหละ ยังกลัวการไม่ยอมรับจากคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสังคมไหนก็ตามเนาะเอาถ้าไม่ทำพวกขนมหรือไม่ไปช้อปปิ้งก็ดูละครดูซีรีส์ดูข่าวประเทศไทยไปสิจะได้ไม่เหงาใช่ไหมคะโอ้ยทุกคนค่ะ อุ้มไล่ฟีดมาแต่ละฟีดนะทุกคนขอบอกว่ามีแต่ข่าวบางทีก็ฆาตกรรม บางทีก็ลูกเมายาบ้าบ้างนะคะ พ่อไม่ให้ตังก็แทงพ่อตายมั่ง บางทีก็คนนั้นเลิกคนนี้คนนี้เลิกคนนั้นคนนั้นซุกคนนี้คนนั้นมือที่สามซึ่งโอ้ยทุกคนค่ะ ยิ่งดูยิ่งเครียดคือชีวิตในบ้านเราก็บางทีก็เครียดอยู่แล้วนะบางทีโอ้โหเห็นอิลลอตตี้สภาพมันมาแต่ละครั้งแต่ละวันน่ะ คือเครียดแล้วนะทุกคนค่ะบางทีก็
ได้แต่ส่ายหัวกับสวนะคะ
แล้วต้องมาอ่านข่าวพวกอะไรไม่รู้บางมันก็ไม่ใช่จะเชิงไร้สาระแต่แบบเราเห็นแล้วเราอ่านปุ๊บ ไม่ต้องอ่านแบบให้มันมีใจความมากหรอกข่าวบางข่าวมันก็ไล่ดูว่า ใครทำอะไรที่ไหนนะคะ กับใครนู่นนี่นั่นจบ ก็คือแค่นั้นแต่พอเราจะดูข่าวอย่างอื่น หรือเราจะดูอย่างอื่นนะคะ มันก็มาแต่เดิมๆเดิมๆซึ่งมันทำให้ชีวิตเราเครียดมากขึ้นกว่าเดิม อุ้มก็เลยแบบว่า ไม่ดูดีกว่าก็คือทำในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เราแบบทำแล้วมีความสุขสบายใจไม่ต้องไปเครียด มากมายเรื่องของคนอื่นทุกคนค่ะเนาะถ้าวันไหนอากาศดีๆนะอุ้มจะอยู่หลังบ้านทุกคนอยู่ในสวนทั้งวันตั้งแต่แบบ10โมง11โมงไปจนถึง6โมงเย็นอย่างนี้เลยนะสวก็เริ่มที่จะแบบว่าประชดประชันแล้วว่าได้เวลาทำสวนของเธอแล้วต่อไป เธอก็จะอยู่แต่ในสวนทั้งวันทั้งวันนะคะนางก็เริ่มประชดประชันแล้วนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าใช้เวลาส่วนมากที่แทนที่จะอยู่ในบ้านแต่กลับไปอยู่ในสวนไงคะทุกคน
Wo meinst du?
Ja, du hast den blauen Stuhl
Ja.
und den Holzstuhl.
Ja, also vier Erwachsene und ein Kleinkind.
Und den.
Kind kann mal auf normale Stuhl.
Das geht nicht. So.
Ist doch falsch rum. Was machst du da?
Was ist falsch rum?
Der kommt doch hier raus, nicht drinnen.
Meinst du, der kommt aus?
บลิงช่างยังไม่ได้เป๊ก
<laughs>
ช่างยังไม่ได้เป๊กต้องให้เมียคุกต้องให้เมียช่างบอกใส่ขาโต๊ะผิดข้าง
Wenn ich dich nicht hätte, ja?
เออ
Dann würde ich das falsch rum machen, ne? Nein, du musst halt bloß weggehen. Mit Filmen.
Ich filme schon.
Ja, das sage ich doch. Das ist doch auch in Nether. Wenn ich hier so arbeite, weißt du? Ja, da die anderen Schrauben rein, die wo sie selber anziehen.
Mhm.
Normalerweise kannst du die Schraube fast bis zum Schluss reindrehen. Und das wird nicht gehen mit dem, weil das ja hier schon ansteht, die Schraube. Ja.
Wieder Problem.
Nö, der hat falsche Schrauben gehabt. Nicht Schrauben, sondern die Mutter. Das sind die, wo, guck mal, das kann ich nicht weitermachen.
Mhm.
Das sind die, wo nicht von alleine.
ปัญหาตลอดเวลา
Dann braucht da das Ding da. Das andere.
Okay, dann kann ich so lange meine Gemüse, Obstbäume aussetzen.
Geh, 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 geh.
เดี๋ยวอุ้มจะต้องไปฉีดยานะคะทุกคนฉีดยาผลไม้เนาะ
Das geht nicht mehr. Brauche ich einen anderen Schrauber.
อันนี้ก็ให้สวทำไปค่ะ นั่น Kann ich loslassen?
Er muss ja. Muss ja.
ไปคลิปอุ้ม
Loslassen. Ja, lass ihn doch umgehen.
ยิ้มนะคะยิ้ม เดี๋ยวเราจะไปฉีดยาค่ะทุกคนคือเขาจะฉีดประมาณอย่างน้อยปีละ2 ครั้งนะคะ อุ้มฉีดไปแล้วอ้าว <laughs> จะใส่ทำไม อุ้มเคยฉีดไปแล้วนะคะ ก่อนอุ้มกลับไทยแล้วตอนนี้คือดอกไม้เขาก็กำลังออกอากาศดีนะคะ ทุกคนแมลงมันก็เริ่มมาแล้วนะคะ อุ้มก็เลยจะต้องมาฉีดยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉีดยานะคะแล้วก็คือป้องกันแมลงบางชนิดนะคะ ที่เขามากัดชอนกินเยื่อนะคะ ของต้นผลไม้ของเรานั่นเอง ถ้าเราไม่ดูแลทุกคน มันก็ตายเราก็เสียเวลานะคะ เสียความรู้สึก เสียอารมณ์ในการปลูกต้นไม้ เพราะว่าแต่ละครั้งในการปลูกก็ใช้เวลาตั้ง2 ปีอย่างต้นที่หลังบ้านที่อุ้มปลูกนะ มันเข้าสองหนาวค่ะทุกคน ปีนี้จะเข้าปีที่ 3 ถ้าเราไม่ดูแลมันก็เนาะเสียดายอีกเลยค่ะ ทั้งเงินทั้งเวลาคือทุกอย่างเลยดังนั้นก็คือขออนุญาตฉีดยานิดนึงนะคะทุกคน มาทำอะไรตรงนี้ ดู มาอึตรงนี้อีก <laughs> ไปแล้วลูกฉัน มาอึเสร็จ เนี่ยจะต้องยกอีก คืออุ้มผสมไว้แล้วนะคะ เมื่อคืน อุ้มผสมไว้แล้วว่าจะฉีดนะคะ คือพ่อเอามาให้นะ แล้วก็ ผสม ไว้ในอย่างนี้ค่ะ ทุกคนตามปริมาณของเขาเนาะพอเราจะใช้เราก็เอามาแยกใส่ เนี่ยค่ะ กระบอกน้ำนะคะเขย่าอีกรอบนึง มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นนะทุกคน แต่อุ้มจะใส่ถุงมือกับหน้ากากอยู่นะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลย ค่ะ มีแต่ขี้ดิน โอเคค่ะ ถ้าไม่ฉีดมันก็ ไม่ได้อะค่ะทุกคน เพราะว่าแมงมันมาแล้วอะ แต่เราจะฉีดแค่นี้นะ เราไม่ได้ฉีดเยอะ ป้องกันแมลงเฉยๆนะคะ มากัดต้นไม้ของเรา เนี่ย มีรอยมากัดแล้วด้วยนะคะ ไม่อยากให้โดนดอกไม้นะ เพราะว่าผึ้งมันมากินเนี่ยค่ะ ทุกคนรอยเจาะ เต็มเลย ถ้าเราไม่รีบจัดการนะคะ ตายต้นเราไม่รอด ปีนี้เป็นปีที่กำลังจะเข้าปีที่3นะ ต้องบอกว่า ทุกคนคะ ไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าในชีวิตนี้จะได้มา ทำสวนแล้วก็ปลูกต้นผลไม้นะคะ เมืองหนาวเองกับมือเลยนะคะ นี่ก็เป็นผลงานของอุ้มนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะ คนไหนที่เพิ่งมาติดตามก็จะนะคะ ไม่ทราบว่าอุ้มอ่ะ ปลูกต้นไม้ในสวนนี้เองทุกต้นกับมือเลยนะคะ อย่างพี่ๆบอกว่าให้ปลูกต้นไม้ใหญ่บ้างนะคะ เอาไว้ร่ม มันปลูกได้ค่ะทุกคนแต่กว่ามันจะโตมันก็ใช้เวลามากเลยเนาะอย่างแอปเปิลตัวนี้นะคะ ก็ปลูกพร้อมกันกับพวกลูกพรุนนะคะ ลูกเชอรี่คือเนี่ยปลูกปีเดียวกันหมดเลยนะคะ บางต้นก็รอดนะคะ มีตายอยู่ต้นหนึ่งแล้วอุ้มซื้อมาลงเพิ่มแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะก็แล้วแต่สายพันธุ์อีกแหละบางพันธุ์ก็ปลูกยากจริง ๆนะคะ แต่ก็คือ ดีใจแล้วก็ภูมิใจในฝีมือของตัวเองมากที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคือมันโตมากับมือของเราอ่ะ มันก็เลยทำให้เราทุกครั้งนะคะ ที่อุ้มเห็นอุ้มจะมีความสุขมี happy มากนะยานอสก็บอกว่า ฉันดีใจที่เธอแบบ เห็นผลผลิตของเธออย่างเงี้ยนะคะ ถึงยังไม่ได้มีออกผลผลิตทุกคนแต่ว่าคือเราเห็นมันงอกงาม เราก็มีความสุขความสุขแบบ ไม่ต้องไปหาไกลเลย ก็หาอยู่แถวๆบริเวณบ้านเรานี่แหละค่ะทุกคนค่ะเนาะอย่างใครมีสวนผักนะคะ ใครเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ที่บ้านนะคะ ก็ความสุขก็อยู่ตรงนั้นแหละความสุขของคนเรามันเปรียบเทียบกันไม่ได้ มันแตกต่างกันนะคะ มันมีที่มาและที่ไปที่ต่างกันแล้วบางคนไม่ชอบต้นไม้เลยนะคะ บางคนก็ชอบต้นไม้มากคือ อุ้มอยู่ไม่ได้นะทุกคนถ้าไม่มีขี้ดิน ถ้าไม่มีต้นไม้ ถ้าไม่มีหญ้า ถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงอุ้มจะอยู่ไม่ได้เลยนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะใครชอบยังไงก็อย่างนั้นแหละค่ะทุกคนนะคะ จะไม่อยากให้มันโดนดอกมากเพราะว่าผึ้งมันมากินเกสรนะทุกคน
All the time filmen.
Lass mich innen anschauen. Du musst in der Mitte.
Mitte.
Nee, sieht gut aus.
Ja, jetzt ist nicht mehr so schwarz, aber schon immer noch ein bisschen viel, aber egal.
ให้ลงกับป้านะคะ <laughs> ฮัลโหลป่ะ โอปล่ะ
I love you.
Ti si lepi.
I love you.
Šta je to?
Kolač.
A, kolač.
ทำยายอ่ะ ยายอ่ะ
Hvala lepo. Ja, jaja, pa.
ยายอ่ะ เอ้
Sad već ne.
Pa da. Ajde, ajde.
ค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อุ้มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบแล้วก็ปลื้มปิตินะคะ ในการรับชมคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะคำเดิมซ้ำๆนี่แหละคนพูดก็เหนื่อยที่จะพูดนะคะ แต่ว่าต้องพูดค่ะต้องย้ำไม่อย่างนั้นเดี๋ยว FC บางคนนะคะ ไม่ได้กดติดตามแล้วคลิปของเราก็จะหายไปจากจอ YouTube ของท่านนั่นเองนะคะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ส่งท้ายไปด้วยภาพโคล่าแล้วก็ลอตตี้เล่นน้ำนะ ตอนนี้โคล่าเริ่มมีนิสัยเสียแล้วค่ะ นั่นก็คือลงมาในน้ำเลยนะคะ ลงมาแบบแล้วจะว่ายด้วยนะ ซึ่งจริงๆเราไม่ได้อยากให้นางลงเลยนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเล็บโคล่าจะไปข่วนพลาสติกขาดแล้วก็จะเป็นรูน้ำมันก็จะซึมนะคะ